สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการพลิกตำนานร้านดังค่ะทางช่อง True Vision แห่งนี้ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะนำท่านนะคะไปพบกับความหลากหลายเรื่องราวสาระที่ว่ากันด้วยเรื่องของอาหารการกินที่ล้วนแล้วแต่มีความอร่อยการันตี อีกทั้งนะคะยังได้ทราบถึงความเป็นมาอีกด้วยค่ะ แหมไม่ทำให้คุณต้องรอนานแล้วค่ะ เราจะเดินทางไปยังย่านเยาวราชย่านที่ขึ้นชื่อว่ามากด้วยอาหารรสเลิศ ซึ่งร้านที่เราจะพาท่านไปในวันนี้เป็นร้านเก่าแก่เปิดมานานมากกว่าสิบ สิบปีค่ะ เราจะขอพาท่านมาชิมหมูสะเต๊ะเจ้าเด็ดที่ร้านซองกี่ ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อจนมาถึงรุ่นลูกที่มีคุณวิชัยล้ำเลิศกิจเป็นผู้สานต่อกิจการและก็สานต่อรสชาติความอร่อยของหมูสะเต๊ะไว้ได้อย่างไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ที่ที่มาของร้านชองกี่ก็คือสมัยก่อนเนี่ย ไอ้ร้านขายหมูเต๊ะนี่เตี่ยผมก็หาบขาย นะฮะ ทีนี้ ถ้าเราถึงเวลาเปิดร้านเนี่ย ตามสถานที่ราชการหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องมีชื่อร้าน ก็เลย เขาจะต้องให้มีชื่อร้านเลยทีนี้คุณพ่อผมเนี่ยชื่อนายช่องแซ่เหลียง แล้วทีนี้คนไทยเขาเลย ที่อำเภอนี่เขาเลยช่วยตั้งให้เป็นชอง คือในช่องนี่มันไม่มี เขาเลยใช้ชื่อชองกี่ ฮะกี่นี่คือส่วนมากเนี่ยคนกวางตุ้งเนี่ยใช้ว่ากี่กี่ก็คือยี่ห้อ ของร้าน ก็เลยกลายเป็นชื่อว่าชองกี่เพราะว่าเตี่ยผมชื่อนายชอง ก็เลยชองกี่ไปเลย
ร้านซองกี่หมูสะเต๊ะ บริเวณหน้าร้านนะคะไม่ได้ตั้งโชว์อะไรมากมายเช่นร้านอาหารสมัยใหม่ เพราะว่าครัวเนี่ยเป็นขนาดใหญ่อยู่ภายใน หากบางวันค่ะท่านที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่เห็นลูกค้าแต่เห็นคนนั่งเสียบหมูสะเต๊ะกันอยู่ก็เพราะว่ามีรายการสั่งซื้อโทรมาจากภายนอกเสียมากกว่าค่ะ คุณวิชัยเจ้าของร้านในปัจจุบันนะคะเล่าว่ากว่าจะเป็นร้านอาหารห้องแถวสองคูหาอย่างที่เห็นกันเนี่ยก็มีตำนานมากมายในความทรงจำ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเตี่ยผมเนี่ย ขายของในวัด นะเริ่มขายปาท่องโก๋ก่อน เสร็จแล้วก็ขายไอติม แต่ตอนหลังเนี่ยรัฐบาลเนี่ย สงวนสิทธิ์ไม่ให้คนจีนเข้าไปขายของในวัด ก็เลยเปลี่ยนเป็น หมูสะเต๊ะ โดยที่เรียนจากคนอิสลามทางใต้อาจารย์ของเตี่ยของผมก็คือนายบู ที่เป็นคนอิสลาม แต่อาจารย์นี่เขาเปลี่ยนจากเนื้อสะเต๊ะเป็นหมูสะเต๊ะเพราะว่าคนทางใต้เนี่ยเป็นอิสลามเยอะแต่คนในกรุงเทพนี่นะเขาจะไม่กิน เนื้อเขาจะกินหมูเป็นส่วนมากร้านอื่นเนี่ยหมูหมูเต๊ะนี่น้ำจิ้มเขาจะหวาน แต่เตี่ยผมคือทีเด็ดของคือว่าน้ำจิ้มเนี่ย คิดว่าคนไทยเนี่ยกินแกงเยอะ ก็เลยดัดแปลงจากของหวานๆเนี่ยเป็นพวกเครื่องแกง มาทำเป็นหมูเต๊ะ ร้านผมน้ำจิ้มจะไม่เหมือนกับคนอื่น มันจะออกรสเป็นเครื่องแกง
เริ่มจากคุณพ่อนะคะหาบหมูสะเต๊ะขายสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองในย่านวัดไตรมิตรและก็วงเวียนยี่สิบสองค่ะ แม้ที่ตั้งร้านนี้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นคอกหมูมาก่อนตรงข้ามร้านค่ะเป็นโรงฆ่าสัตว์ ต่อมานะคะเมื่อโรงฆ่าสัตว์เนี่ยย้ายจากตรอกสุกรแห่งนี้ไปตั้งที่บริเวณอื่น ตึกแถวนี้ค่ะจึงถูกปลูกสร้างขึ้น คุณพ่อเจ้าของหมูสะเต๊ะหาบขายนะคะจึงมาอาศัยร้านกาแฟเป็นที่ตั้งขายค่ะ เมื่อเจ้าของร้านกาแฟนะคะย้ายคุณพ่อก็เลยเซ้งบ้านหลังนี้ค่ะแล้วก็เปิดเป็นร้านขายหมูสะเต๊ะ ซึ่งที่ร้านแห่งนี้นะคะเขาทำหมูสะเต๊ะด้วยความพิถีพิถันค่ะ สังเกตเห็นได้เลยนะคะ จากการเลือกใช้วัตถุดิบอย่างดีมาทำ เลือกใช้เฉพาะเนื้อหมูส่วนสันนอก และก็ต้องเป็นหมูน้ำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่หมูฟาร์ม จากนั้นก็นำมาหมักกับเครื่องเทศ เครื่องแกง แล้วก็เครื่องยาจีนอีกหลายชนิดค่ะ ใช้เวลาหมักอยู่นานจนเครื่องเทศเนี่ยซึมเข้าเนื้อหมู แล้วก็ค่อยๆนำเนื้อหมูเนี่ยมาเสียบไม้ แล้วก็ย่างบนเตาถ่านร้อนๆ ซึ่งก็มีเคล็ดลับนะคะอยู่ตรงที่เวลาย่างเนี่ยจะใช้น้ำกะทิพรมที่เนื้อหมูค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้น ไม่แห้งแล้วก็หอมค่ะ ย่างจนหมูสุกได้ที่นะคะจึงนำเสิร์ฟ หมูสะเต๊ะเสิร์ฟจานโตๆส่งกลิ่นหอมชวนทานเป็นที่สุดค่ะ เมื่อยิ่งได้ลองรสกันจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะได้รสสัมผัสที่นุ่มลิ้นนะคะของเนื้อหมู และก็รสชาติที่ละมุนละไม และก็เข้มข้นไปด้วยเครื่องเทศ เรียกได้ว่านะคะกินเปล่าๆเนี่ยก็อร่อยเกินบรรยายแล้วค่ะ แต่หากจะกินหมูสะเต๊ะให้อร่อยครบสูตรเนี่ยก็ต้องมีน้ำจิ้ม ซึ่งที่นี่นะคะรสเด็ดมากค่ะ เขาทำน้ำจิ้มนะคะให้เป็นสีส้มจัดจ้าน รสชาติเนี่ยก็แตกต่างจากที่อื่นตรงที่รสชาติของเครื่องแกงค่ะ ทั้งหอมหวานละมุน ไม่เผ็ดเครื่องแกงจนเกินไป จิ้มกินกับหมูเพิ่มรสชาติหวานมัน กินแล้วไม่เลี่ยนค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีอาจาดที่ทางร้านเนี่ยใช้น้ำส้มสายชูแท้ผสมกับเกลือแล้วก็น้ำตาลเป็นน้ำอาจาดกินแกล้มคู่กับหมูสะเต๊ะแก้เลี่ยนดีแท้ละค่ะ
หมูของผมนี่นะคัดทุกชิ้นนะครับแล้วก็เราจะใช้สันนอกที่เป็นเป็นหมูน้ำ หมูน้ำก็คือหมูที่ชาวบ้านเลี้ยงใช้อาหารพวกเศษอาหารไม่ใช้อาหารเม็ดสมัยนี้เขาเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดเลี้ยงราวๆสักสี่ สามเดือนกว่าสี่เดือนก็ได้หนึ่งร้อยกิโลแล้ว แต่ว่าหมูน้ำนี่ต้องเลี้ยงราวๆแปดเดือนถึงสิบเดือนได้หนึ่งร้อยกิโลถึงจะฆ่าได้ความนุ่มของหมูน้ำนี่จะ จะดีกว่าหมูฟาร์มคือของเรานี่นะหมักด้วยน้ำผลไม้ แต่ว่าไม่ได้หมักด้วยพวกน้ำประสานทองหรือหมูนิ่มนะฮะเพราะว่าพวกนี้มันอันตรายต่อร่างกายเราก็ไม่ได้ใช้ เราใช้พวกน้ำผลไม้อะ ที่ทำให้มันเปื่อย นะครับ
อิ่มอร่อยกับหมูสะเต๊ะกันไปแล้วนะคะ ยังเหลือเมนูที่อยากจะให้ลองทานกัน ที่เนี่ยเนี่ยยังมีตับสะเต๊ะให้เลือกทานกันค่ะ ซึ่งทางร้านนี้นะคะ คัดสรรตับอย่างดี หมักแบบเดียวกับหมูสะเต๊ะ เสียบไม้ย่างจนตับเนี่ยสุกได้ที่ ลิ้มลองรสชาติตับสะเต๊ะแล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า ตับที่นี่เนี่ยเนื้อตับนุ่มไม่แข็งลิ้น อีกทั้งยังไม่มีกลิ่นคาวมากวนใจค่ะ
ตับสะเต๊ะนี่นะเราคัดทุกลูกแล้วตับนี่จะสวยเกินไปก็ไม่ได้จะแข็งเกินไปก็ไม่ได้จะนิ่มเกินไปก็ไม่ได้ แต่ต้องคัดพอดีพอดีตับของเราคือย่างแล้วนะจะนุ่มนุ่มข้างในไม่เหมือนกับที่อื่นเรามีสูตรทำของเราเองทุกอย่างเราคัดหมดแม้กระทั่งแตงกวาเราก็ใช้แตงกวาที่พูดง่ายๆว่าแตงสวยอะ กระเทียมหัวหอมทุกอย่างเราแกะหมดพริกเพิกเราแกะหมดชื่อเสียงเราคือคุณภาพนะครับแล้วก็ความอร่อยรสชาติ ที่ไม่เปลี่ยนแปลง สมัยเตี่ยผมทำยังไงสมัยนี้เราก็ทำแบบนั้นทุกอย่างเราเหมือนเดิมวัตถุดิบทุกอย่างเราใช้ช่างหมดทุกอย่างเป็นมาตรฐานความสุขของคนที่ขายอาหารก็คือมีคนเข้ามาทานเยอะๆนะคือความสุขของเราแม้ว่ากำไรน้อยแต่มีคนเข้ามาอุดหนุนเราเยอะเราก็ภูมิใจแล้ว
และร้านชองกี่นี้นะคะก็ยังมีเรื่องราวที่ทำให้ได้ชื่อว่าหมูสะเต๊ะต้นตำรับหนึ่งร้อยไม้กินฟรีก็เนื่องมาจากในสมัยก่อนค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะสามารถทานหมูสะเต๊ะได้ถึงร้อยไม้ก็จะได้ทานกันฟรีๆเพราะว่าหากคำนวณถึงน้ำหนักของหมูร้อยไม้แล้วใช้เนื้อหมูล้วนๆถึงสองกิโลกรัมเลยเชียวค่ะ
ที่ร้านเนี่ยขายตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองขายมาเป็นเวลาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะฮะสมัยก่อนนี่เราเป็นร้านแรกที่ว่าขายกินร้อยไม้กินฟรีเพราะว่าเตี่ยคิดว่าคนที่มาทานเนี่ยเขาบอกว่าไม้เล็กเลยเตี่ยบอกว่าคนไหนกินได้ร้อยไม้กินฟรีแต่สมัยก่อนนี้นะหมูมันไม้ใหญ่กว่านี้เยอะหนึ่งกิโลเนี่ยไอ้หนึ่งร้อยไม้เนี่ยใช้หมูสองกิโลเจ็ดแต่เดี๋ยวนี้โลกว่าเท่านั้นเองนะไอ้สูตรนี้เราเรายกเลิกไปราวๆยี่สิบปีแล้วแต่โอกาสข้างหน้าผมอาจจะให้ให้ทานใหม่
ร้านนี้ทานมานานนะฮะก็รสชาติดีแล้วก็หลายสิบปีก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเขาก็เปลี่ยนคนทำมาน่าจะหลายรุ่นแล้วตั้งแต่คุณแม่ของเจ้าของมาจนถึงรุ่นนี้นะฮะแล้วก็สะอาดสะอ้านราคาก็เหมาะสมนะฮะย่อมเยาแล้วก็ทางเจ้าของร้านทางผู้ให้บริการก็อัธยาศัยดีก็ดีใจที่เขาอยู่มาตั้งหลายสิบปีแล้วจริงๆเนี่ยมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อผมมาทานแล้วก็หวังว่าเขาก็น่าจะอยู่ไปได้เรื่อยๆอีกหลายๆสิบปี
หากท่านใดอยากจะมาลองความอร่อยด้วยตัวเองแล้วสามารถเดินทางมาได้ค่ะที่ซอยสุกรหนึ่งซอยหาง่ายตั้งอยู่เยื้องๆกับวัดไตรมิตรค่ะ
ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่เดิมเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วตั้งอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนี้ก็ตั้งอยู่ตรงนั้นคืออยู่ในซอยสุขรหนึ่งตรงข้ามกับวัดไตรมิตรนะครับหน้าปากซอยจะมีเซเว่นเดินเข้ามาราวๆสักร้อยเมตรก็ถึงทุกวันจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งแต่วันจันทร์ทุกวันจันทร์จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ มาที่ย่านอร่อยทั้งที เราจึงขอเวลาท่านผู้ชมสักเดี๋ยวหนึ่งนะคะ เพื่อจะพาไปลิ้มลองความอร่อยกันอีกสักร้านหนึ่ง และนี่ล่ะค่ะ คืออีกร้านที่เยาวราชแห่งนี้ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จัก นั่นก็คือร้านบะหมี่จับกังค่ะ ซึ่งร้านแห่งนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องของราคาย่อมเยา แต่ก็มากด้วยปริมาณและก็รสชาติค่ะ บะหมี่จับกังนี้เป็นฉายาที่ประชาชนเนี่ยตั้งให้ ร้านบะหมี่เนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง ยี่สิบสาม และฉายาบะหมี่จับกังก็คือบะหมี่ที่ขายให้กับคนใช้แรงงานทาน บะหมี่เนี่ยมีปริมาณเยอะมาก ราคาถูก ทั้งนี้นะคะ เพราะว่าเราคนงานเนี่ยค่ะ มีรายได้น้อย แต่ว่าต้องการทานอาหารแป้งเยอะ และในย่านเยาวราชนี้ก็มีคนใช้แรงงาน หรือว่าผู้ใช้แรงงานอยู่เป็นจำนวนมาก ต่อมาชื่อเสียงของร้านก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะกับพวกนักเรียนและก็นักศึกษา รวมไปถึงวัยรุ่นและก็วัยทำงานค่ะ ร้านแห่งนี้นะคะ เปิดมานานมากกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว โดยเริ่มจากการขายให้เหล่าคนงานจับกังในสมัยก่อน และก็สืบเนื่องเรื่อยมาค่ะ ร้านบะหมี่จับกังอยู่ในซอยเจริญกรุง ยี่สิบสาม เข้ามาในซอยไม่ลึกเท่าไหร่ เลยมาจากวัดเล่งนายยี่ ซึ่งบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็เป็นไปอย่างสามัญค่ะ พื้นล่างที่เป็นถนนเข้าซอยก็ยังคงสภาพเดิมไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน ปัจจุบันนะคะก็ยังเป็นแบบเดิม มีโต๊ะเก้าอี้ไม้เรียงรายรออยู่สองข้างทางค่ะ เมื่อเดินเข้าไปลึกหน่อยก็จะเป็นโต๊ะไม้ยาวๆ แบบเดียวกับโรงอาหารค่ะ ร้านแห่งนี้นะคะ เริ่มต้นจากการลวกเส้นบะหมี่พร้อมกันทีละเยอะๆค่ะ จากการสอบถามจากทางร้านนะคะ ทำให้เราได้ทราบว่าวันวันหนึ่งเนี่ยใช้เส้นบะหมี่มากกว่า สองร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ เมื่อลวกเส้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปใส่ชามใบโต หั่นหมูพะโล้ที่ทำเอง โดยทางร้านเนี่ยพิถีพิถันเลือกใช้เฉพาะเนื้อส่วนขาหน้าแล้วก็ขาหลังค่ะ และสูตรความอร่อยเนี่ยก็อยู่ตรงที่การปรุงรสชาตินะคะ นำไปต้มใส่เกลือ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลค่ะ ก่อนจะขายเนี่ยก็นำไปหั่นเป็นชิ้นๆ ตามด้วยผักโรย เท่านี้ล่ะค่ะ ก็ยกมาเสิร์ฟพร้อมด้วยความอร่อยละค่ะ แต่จากการสังเกตเห็นของลูกค้าของร้านแห่งนี้แล้วนะคะ ก็มักจะเห็นว่าทานแบบแห้งค่ะ แต่ถ้าท่านใดอยากลองทานแบบน้ำ ทางร้านเนี่ยก็มีน้ำซุปหมูพะโล้ไว้บริการค่ะ หากจะว่ากันถึงความเป็นตำนานของร้านบะหมี่จับกังแห่งนี้แล้ว ก็คงจะอยู่ที่คำล่ำลือเรื่องของปริมาณเส้นบะหมี่ค่ะ ที่ให้กันมากในแต่ละชาม อีกทั้งนะคะรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และก็ที่สำคัญค่ะ อยู่ที่ความดั้งเดิมของวิธีการขายแล้วก็การบริการนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ล่ะค่ะ ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดลูกค้ามานานนับสิบสิบปี
เปิดมามีหกสิบปี ตอนแรก แม่แฟนขาย แล้วชามใหญ่ พวกจับกังมันชอบ กินชามหนึ่งก็อิ่มแล้ว แรกๆมันชามละสามบาท ตอนหลังห้าบาท แล้วก็ขึ้นเก้าบาท สิบเอ็ดบาท ค่อยๆขึ้น คนทานแล้วก็บอกว่าอร่อย เช้าเปิดแปดโมง ถึงตอนเย็นทุ่มครึ่ง หาทุกวัน แล้วบางวันก็เราอยากหยุดก็หยุดเลย เดือนหนึ่งมีสองวัน
และสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้นำเสนอร้านดังให้ท่านได้ชมกันถึงสองร้านแล้ว ที่มีความอร่อยของอาหารที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเลย นั่นก็คือชื่อเสียงของความอร่อยค่ะ และในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาท่านไปพบกับร้านอาหารรูปแบบใด ก็ขอให้ติดตามกันต่อได้ แต่สำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ